โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเออเป็นแบบทดสอบนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราต้องไปอ่าเอาโค้ดมานะท่านผู้ชมนะเออโค้ดนี้ก็จะได้จากการลงทะเบียนนะครับมีเล่นในส่วนของอ่ามือถือ Android นะก็ P แล้วก็ พี ซี นะครับตอนนี้นะคนดูนะเออมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับมันจะเป็นเกมแนวเหมือน One Piece Fighting Path เลยนะมีระบบสุ่มกาชงกาชาอะไรพวกนี้ด้วยไปโอเค let's go โปเปชีตาเปรก เย้ยมาแล้วว่าวู้ฮู้โคตรึงนี่ไอหนุ่มมันปูอ่ะอุ้ยโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะไอหนุ่มมันปูโนตึงว่ะคนดูนี่นี่เฮ้ยลบก่อนโอ้โหเอาว่ะ ไซตามะโนตึงหรือเปล่า อยากเล่นไซตามะว่ะ เออ เอาดิโปเปชีตาเปรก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 โปรเปชีตาเปรกเอาดิโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบล้มไม่ทัน เกมนี้มันจะจัดทีมได้นะครับสี่ตัวนะลงต่อ map หนึ่งนะครับคุณนะ เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดจัดตึงจัดจัดไอ้หนุ่มมันปูไอ้หนุ่มมันปูนี่นี่นี่เอาดิ skill ไปหน่อยครับเพื่อน เอาดิ โอ้โหนี่โอ้ยโอ้โห เจ็บหนักอยู่นะเจ็บหนักอยู่นะนี่เลยครับเฮ้ย เงย เรียก skill ครับสวย โค้ดหลอกโค้ดตึงตอนนี้เอาชับหลบได้ครับนี่นี่เราเอาฮีโร่อ่าคลาสหนึ่งมาท่านผู้ชมไอ้ไม่ใช่คลาสหนึ่ง class A มานะครับคนดูเฮ้ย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  มันมีระบบสุ่มกาชาด้วยนะคนดูสุ่มกาชานี่นี่เอาดิ เกมนี้ภาพสวยจัดเลยนะมือถือต่ำๆก็เล่นได้นะผม Snapdragon แปดแปดแปดก็เล่นลื่นนะท่านผู้ชมนี่เป็นไงน่ะ ulti ได้ดิ เอาดิเอาดิ โอ้โหติดมือติดมือสวย ติดมือติดมือ โอ้ปิชีตาเบรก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 โอ้โหโหหัวจัดหัวจัดโอ้ข้างข้าง โคตตึงโคตตึง แฟดข้างร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยข้างแฟดข้างสวยใส่เลยดิครับ มาดิ มาดิ นี่ดิครับ โอ้อืมเกือบลบไม่ทัน มาดิ บูทบูทบูทความเร็ว เย้เวลกูเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะลืมบอกนะครับคนดูนะนี่เอาดิเอาดิตีแรงจัดๆนะคนดู มาดิไว้อ่ะฮ่าเป็นไงล่ะ easy มาดิ เตะครับรัวๆเตะรัวๆสวยสวยสวย นี่เนี่ย skill อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปอัดตรอไม่รอแล้วนะโอ้โหหลบได้ครับ เออเออโอ้ยแรงแรงแรงจัดแรงจัดจัดนี่นี่เอาดิแรงจัดประหยัดจริง โปรเปชีตลาเปรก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  อัดก่อนอันตีมาแล้วสวยนี่เป็นไงล่ะตีเข้าคัสซีเลยดิที่นี่ มาว่ามาว่ามาว่าเอาดิอืมเดี๋ยว ทีบวู้ฮู้ โอ้ยมีตีน <laughs> มีตีนบูทด้วยอือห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 ือ ตีแบบนี้อืม ไม่ตุยก็เลี้ยงไม่โต เย่อ้าวไม่มาอ้าวไม่โตแล้วนี่แม่งตายอย่างยากเลยถึกจัดๆเลยเอาดิเอาดิอัดเลยดิครับอย่างงี้ เย่เย่เย่ ลาปูจับสควาปนายรัสปูตินนะไอ้อาวันเดอาวันเนอาวันเนอาลาตนายอามันไม่ได้บายเยสเด เฮ้ยก็ตรึงนี่โชว์สักหน่อย ลูกทีมโนตรึงนะคุณดูนะ เย้ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยมีเรามีเงินสุ่มกาชาไหมเนี่ยคุณดูนะไปดูก่อนนะครับตัวละครอะไรพวกนี้นะนี่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวได้นะท่านผู้ชมนะนี่ร้อยสามห้าเลยผมขอขอไปพัฒนาตัวนี้เพิ่มหน่อยละกัน ตัวนี้มันโหดอยู่แล้วเพิ่มหนึ่งเลเวล เพิ่มจนเลเวลเต็มเลยดีกว่า เย้ เอาว่า ยืนยันขั้นครับเฮ้ย โอ้โห โหดจะจัดได้อัปเกรดด้วยนะคนดูนะ นี่เป็นตัวอะไรตัวสองตัวรองนะท่านผู้ชมนะค่าสถานะย้อนกลับมาก่อนนี่เอาว่าสมายแมนเอาสมายแมนลงมาเล่นดีกว่านะคุณดูนะผมว่า รับตัวก่อน สมายแมนละกันเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ตึงจัดจัดขอดูดิว่าเราซื้อตัวละครได้ไหมวะตัวนี้แต่เมนูมันดูยากอยู่นะคุณดูนะ ไปยังพาสปอร์ตนี่พาสปอร์ตแล้วนะครับพาสปอร์ตฮีโร่นี่มานี่ เย่นี่ลืมรับของนะไปดูผมไปดูของรายวันก่อนนะร้านค้ามันกดตรงไหนเนี่ยกูลืมเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่สุ่มสุ่มกาชา เย่เริ่มเรียกตัวเฮ้ยโอ้โหเรียกตัวใหม่ได้เฮ้ยเรียกแบงได้ด้วยเหรออย่าบอกนะเรียกได้ โอ้ อันนี้มาสุ่มเรียกตัวอีกครั้งละกันอุ้ยก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคนดู เย่ เอามาว่าโอ้ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยนี่ไงของดีนะนี่เรียกอีกนะครับคนดู เรียกตัวอีก หนึ่งคันโยกลง เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย ได้ตัวอะไรเอ่ยเจ๊ได้ไซตามะว่ะคนดูโคตรเท่ไซตามะนั่งชุดนอนมา เอาว่านี่มาแล้วว่าตัวหนึ่งแล้วก็เอาเป็นฮีโร่คัสคัสอีแต่เป็น เอส เอส อาร์ นี่เออเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับ เฮ้ยกับไอ ขับรถแมนจักรยานแมนเอาว่ะ คือขอโอ้ยนี่ก็โหดนะครับคนดูนะ ขออีกขออีกเราสุ่มได้สิบรอบนะคนดู เย้ตัวไหนนี่รอบนี้หุยเจนอสว่าเอาว่ามาแล้วว่าใช้ความเร็วด้วย เอาดิเอาดิสุ่มอีกครับ เย้ เอาดิ วู้ฮู้ไปดูก่อนดิ นี่มีสุ่มอันนี้ด้วยนี่หว่าคนดู มาดิมาดีมาดูก่อนไซตามะเราไซตามะตึงๆไซตามะตึงๆอ่าอ่าเมื่อกี้นี่ไปไหนไปดูตรงไหนนี่ตัวละครนี่ ไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่า อ้าวเมื่อกี้นี้เหมือนเราจะได้ตัวนี่แม่งหายไปไหนวะหรือว่ามันรีวะคนดู ฮะ รับตรงไหนนี่ตัวละครเนี่ยงงเด็กเลยทีนี้ นี่มันจะมีปลดล็อกแบบว่าพื้นที่เมืองด้วยนะฮะแต่เมื่อกี้เราสุ่มได้แต่ไซตามะแล้วไปไหนวะ อย่าบอกนะของไม่ได้ งงเลยนะนี่เดี๋ยวเร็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 วดิเร็วดิจะมาดูนะครับว่าเราจะเคลื่อนย้ายโอเค เย้ไปดูสุ่มจะว่าจะไปดูสุ่มของซะหน่อยนะไซตามะเราเมื่อกี้นี้ไปไหนเนี่ย โอ้โถเอ้ย เดี๋ยวเราออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะนี่ภารกิจเชสโซนหลักว่าถึงจะจัดถึงจะจัดคนดู เปลี่ยนเป็นเส้นนำทางเนื้อเรื่องหลัก โอเค เอาดีเอาดีโอ้ภาพสวยอยู่นะคนดูเกมนี้ เอาดีเอาดี ถ่ายรูปแป๊บแต่เมื่อกี้เราสุ่มได้ของแล้วนี่ใช่ไหม สุ่มสุ่มได้อีกเหรอ refresh แล้วหก เอส อาร์ J Not บันทึกผลลัพธ์ อ่าเปลี่ยนอะไรคือเปลี่ยนวะอันนี้ เปลี่ยนเหรอ หากอะไรอ๋อเปลี่ยนผลการเรียกตัวหลังจากเปลี่ยนผลปัจจุบันที่เก็บไว้จะหายไปยืนยันที่จะเปลี่ยนปัจจุบันเก็บไว้หรือไม่เออยืนยันหน่อยแต่ Genos ผมว่ามันโหดอยู่นะ บันทึกผลลัพธ์ละสาม เปลี่ยนแล้วกัน หลังจากเปลี่ยนผลปัจจุบันที่เก็บไว้จะหายไปอ๋อโอเคไม่เปลี่ยนแล้วกัน น้องๆ ฟรี เรียกได้อีกเหรอ อ๋อเราต้องเราต้องดึงให้สุดเหรอ เย้เอาอีกแล้วเฮ้ยได้โซนิกว่ะอุ้ย เอส เอส อาร์ วิล่างนี้โหด ตัวร้ายตัวร้าย เรียกได้อีก ผลการเรียกตัวประกอบฮีโร่ เอส จะถูก reset หากไม่ทำร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไม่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 บันทึกผลแล้วกัน very good very good เอาว่ะเอาว่ะแล้วเราจะได้ตัวยังไงวะนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะนี่ มันเป็นการ์ดเหรอ ใช่ไหมอืมอันนี้สุ่มอันนี้อันนี้สุ่มกาชาเรียกตัวนะท่านผู้ชมรีวิตหนึ่งครั้งต่อวันเออลองดูดิ ลองตรงนี้ดูดิ ดึงคันโยกลง อ้าว กากกันนี่ตัวกากกันนี่ แลกโทเค็นอ๋อมันจะไปแลกตัวนี้นี่มา สะสมตัว เอ้ยงงนะนี่คนดูอ่ารู้แล้วไปตรงไหนนะครับคนดูนะนี่เราจะมากดที่ตรงรูปแชร์ตรงนี้นะนี่เห็นไหมแล้วมันก็จะมีอ่า back office ตรงนี้นะครับแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้นี้ไฟล์เรียกตัวอยู่นี่เออ ข้ามเลยเด็กครับอ่าอ้าวไม่ใช่นี่ว่า เอาแล้วเราจะเอาของจากไหนนี่กระเป๋ากระเป๋าเราอยู่นี่เหรอ วัตถุดิบเฮ้ย คำสั่งขอเรียกทีม อ๋อนี่น่าจะเป็นอันนี้นะไฟล์เรียกตัวเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราจะเอาของจากไหนวะงงเลยวะคนดู กดเปิดดิเปิดฮีโร่ โอเครับของก่อน ทำยังไงนี่ฮือ อันนี้ก็ไม่รู้คือกันแล้วคนดู อันนี้กิจกรรม เนี่ยไฟล์เรียกตัวเนี่ยอ๋อผมก็นั่นแล้วนี่ว่าเดี๋ยวต้องมันเรียกตัวได้อีกวะ เรียกตัวอีกครั้ง เอาอีกเรียกไปเรื่อยๆดิ เพื่อจะมาล่าง เอส อาร์ เรียกไปเยอะๆครับคนดู เฮ้ยเอาว่ะอันนี้ร่างอะไรอ๋อ เอส อาร์ นี่กระเตยนี่กระเตย บันทึกผลลัพธ์หน่อยอ๋อเราสลับได้นี่เราจะบันทึกผลลัพธ์ไว้ตัวไหน เอส อาร์ นี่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 แล้วกัน ผลลัพธ์เราหนึ่งเปลี่ยน อ่านี่บันทึกผลลัพธ์ได้ อ๋อบันทึกบันทึกผลลัพธ์ได้สามนี่มาคนดู เฮ้ยเอาอีกดิ เราต้องกดบันทึกผลลัพธ์ด้วยนี่ใช่ไหมเวลาสุ่ม เย้ เจนอสไหมอ๋ออันนี้มีแล้ว เอส อาร์ ข้ามเลยแล้วกัน เจนอตกูมันหายไปไหนวะ ใช้ยี่สิบห้าเหรียญยืนยัน ยี่สิบห้าเหรียญก็ได้ เอาดิ ตัวตรึง นี่ ยืนยันอันนี้อีกสุ่มไปเรื่อยๆคนดู มันก็จะได้ของดีๆหน่อย เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยแบง สวยเลยดิบันทึกผลลัพธ์ก่อนต้องต้องแลกกับตัวอื่นนะ อันนี้ เอส อาร์ J Not เปลี่ยนกันกับอันนี้เลย Very good ได้มาแล้ว แต่เสียดายตัวนั้นนะเนี่ยเราเรียกอีกดิ เสียดายตัวโซนิกอะ เอาอีกแล้วโอ้แบง เอส อาร์ เฮ้ยแบง เอส อาร์ นี่มีหรือยังวะมีแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เออ แบงมีแล้ว เอส อาร์ เอส อาร์ เรามีสามตัวแล้วนะคนดูนะ เรียกฮีโร่ เอาดิสุ่มรัวๆว่ะ อ่านี่ไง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 บันทึกผลลัพธ์เลย เอส อาร์ ตัวนี้ร่างนี้แล้วกัน อันไหน work กว่าวะ แต่ตมะเราก็อยากอยากมีอยู่นะเปลี่ยนแล้วกันกับอันนี้ very good very good อ้าวหมดแล้วคนดู refresh แล้วสิบสี่เรียกตัวอีกครั้งอ่ะ อ่าในกิจกรรมนี้จะ refresh ทุกๆสี่ครั้งการันตีตัวละคร เอส อาร์ เออมามาดูกันสิว่าเราจะเปลี่ยนตัวละครได้ไหมมันเปลี่ยนตรงไหนก่อนอ่ะผมถามตรงนั้นแหละ Back Office Gameplay ตัวละครอยู่นี่เหรอ มีทีมพัฒนาตัวละครอยู่นี่ ทำไมตัวละครเราหนวน้อยจังวะคนดูมีแค่สามตัวเองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันจะเอาตัวละครลงมายังไงวะทีมนี่ไงทีม เนี่ยไม่เห็นมีเลยเมื่อกี้นี่สุ่มตัวละสุ่มกาชาไปแล้วก็ไม่เห็นมาวะ รับก่อนโอเค มันจะเอาตัวลงยังไงคนดู โบนัสฮีโร่ อ่ารับของก่อนดิ เฮ้ อ่าโอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเกิร์ลอเกิร์ตรึงอ่ะพี่ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย